สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนภาษานะครับ ก็จะเป็นภาษาสำหรับมือถือของ Realme นะครับที่เป็นรุ่น C สามสิบห้า กันนะครับ ก็ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังส่วนของ Application Setting นะครับที่อยู่บนมือถือ C สามสิบห้า ของเรากันนะครับ เมื่อเจอในส่วนของ Setting แล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อเราทำการคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในส่วนของเอ่อ Setting กันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลื่อนลงไปในส่วนของด้านล่างๆของเรากันนะครับ โดยให้เราทำการเลือกหาไปที่ในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเอ่อ System นะครับ ก็จะประมาณตามที่ลูกศรชี้นะครับ เมื่อเจอในส่วนของ System แล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกเข้าไปกันโลดครับ เมื่อเราทำการเลือกในส่วนของ System แล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของ System กันนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามายังในหน้าของ System แล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปเลยนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Language and Input นะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณด้านบนสุดนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปกันโลดครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าของ Language and Input กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังในส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่า Language นะครับ ก็จะประมาณอยู่ทางด้านบนสุดกันนะครับ ก็เมื่อเจอแล้วก็ให้เราทำการคลิกในส่วนของ Language กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกมาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในหน้าของ Language หรือภาษากันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีอยู่ในสองภาษานะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยกันนะครับ ถ้าใครยังไม่มีสามารถแอดเพิ่มได้นะครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้านี้แล้ว ในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อนในส่วนของเอ่อภาษาไทยนะครับ ซึ่งจะอยู่ในแถวที่สองนะครับ ก็ให้ทำการกดแล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็ทำตามที่คลิปแนะนำกันได้เลยครับ เมื่อเราเลื่อนไปแล้วนะครับ ในส่วนของภาษานะครับ ก็จะสังเกตนะครับว่าในส่วนของภาษาด้านบนนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปเป็นตามที่เราได้ทำการแก้ไขไปกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปนะครับเราก็จะมาตรวจสอบในส่วนของหน้าจอในส่วนของเมนูอื่นๆกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของการเปลี่ยนภาษาก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการเปลี่ยนภาษาของมือถือ Realme รุ่น C สามสิบห้า นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของมือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ